สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ยายจะแกงคั่วค่ะ ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาอะไรยายก็ไม่ค่อยรู้ชื่อนะคะ มีใบชะพลูค่ะ ยายเหยาะน้ำมันนิดนึงนะคะ อาจจะผัดพริกแกงด้วยน้ำมันก่อนนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ถ้าเราผัดแบบนี้พริกแกงเราจะหอมมากเลยค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้พริกแกงเราสุกนะคะ ให้หอม หยอดน้ำกะทินะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้เครื่องแกงเราหอมค่ะ ไปใช้กะทิอันนี้นะคะ ใส่หมดเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ผงนัวนิดหน่อยค่ะ มันข้นไปเราเติมน้ำได้นะคะ อันนี้ยายก็ใส่น้ำในกล่องนี้ค่ะ เติมน้ำอีกหน่อยค่ะ ขอชิมรสชาติดูหน่อยนะคะ อันนี้เร่งไฟได้นะคะ น้ำเดือดๆ รสชาติเราได้แล้วนะคะ ใส่ปลาลงไปค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ ยายปิดฝาก่อนนะคะ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งค่ะ ให้ปลามันสุกนะคะ ยายใส่ใบมะกรูดนิดหน่อยนะคะ ดับคาวค่ะ เพิ่มความหอม ปลาเราสุกแล้วนะคะ ใส่ชะอมค่ะ หอมหอม ใบชะพลูค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ มาสุกแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับข้าวของยายวันนี้นะคะ แกงคั่วค่ะ แกงคั่วปลานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ